จะต้องทรมานเหยื่อคนนี้มีวิธีทรมานอะไรที่มันเพิ่มลงไปใน เอ็ม วี ตัวนี้
จักกะจี้ครับ
จักกะจี้
ใช่ต้องจิ้มเอวแบบ
เอ้ยเอ้ย
อย่างนี้เลย
จับมัดนะจับ
ชอบแกล้งเขาชอบแกล้ง
เออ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 เฮ้ยไอเดียดีน่าจะใส่เข้าไปแล้วถ้า
ห้ามซ้ำ
ถ้าเกิด
ซ้ำกับเพื่อนนะ
จับนวด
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 โอ้ดูสบาย
โดนเลย
อย่าเลยมานี่
เออ เฮ้ยพี่ว่าดูสบายนะดูอยากดูอยากนอนทรมาน
ลองทรมานฉันหน่อย
ครับวางของเราละฮะถ้าเพิ่มซีนแบบทรมานเราอยากทรมานแนวไหน
ครับเออเอารองเท้าของทุกคนในวงไปวางใกล้ๆแล้วกันครับ
เอารองเท้าของทุกคนรวมกัน
หลังจากแบบถ่ายทำเสร็จแล้ว
แล้วให้ไอคนที่เป็นเหยื่อนั่งดมรองเท้า แองจี้ครับถ้าเกิดเป็นเราเราอยากจะเพิ่มซีนไหนที่มันดูทรมานเข้าไปอีก
อาจจะใส่ยาให้ตื่น
ใส่ยาให้ตื่น
ให้ตื่นตลอดเวลา
ให้เขาไม่นอนไม่หลับไม่นอน
ถูกต้อง
ดีดตลอดเวลา
ให้กินกาแฟตลอด
บอก
เออเหมือนแบบให้กินตลอดอะไรเงี้ยแล้วมันจะแบบข้างในมันจะล้าเออตัวมันจะอยู่ เป็นการทรมาน
โหดเหมือนกันนะ
อันนี้ดูซีรีส์บ่อยไปเลย
นั่นน่ะดิคนจะนอนก็ไม่ยอมให้นอน ให้ตื่นให้ทำงานแล้วก็ถ้าจะหลับฉีดเข้าไปอีก
เติมเข้าไปอีกตื่นสาย
โอ้โหดโหดโหดใช้เล่นนะทรมานเท่าไหร่อยากมีซีนอะไร
เมื่อกี้ได้อย่างพอเจอเห็นเจมส์แล้วเอาอย่าง
เออเออ
เอา เอาพริกอะครับทานิ้วทานิ้วคนนั้นนะครับ
เออ
แล้วถ้ามันง่วงเมื่อไหร่ก็มันจะขยี้ตา
ซาดิสมาก
แต่ละอย่างของ Chilax นี่คือโอ้ยนี่แค่ดู เอ็ม วี ก็รู้สึกแบบทรมานเยอะแล้วนะ
ผมเป็นทรมานเชิงซ้อนครับ
ทรมานเชิงซ้อน